ตัวเนี้ย
เป็นสายยาวเลย
แล้วก็ตัวไฟมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันไฟก็เข้าเราก็ไม่เห็นด้วยเนาะ
อืม
ใช่ไหม
เงียบ
ผมว่าน่า จะเป็นตัวเนี้ยซับ ซับไหม ลองดูซับก่อน
นาฬิกาอะไรนุ่ม อ๋อลองเสียบแล้ว
ผมค่าทุกอย่าง
อ๋อ ดีมากนะ ลองดู
นี่พลาดอะไรนะ
มองมันเลื่อนไปแล้วผ่านฮะ
AUX เข้านี่
มุมอะมุมอะนะ
ไปเลี้ยวขวาแล้วอยู่บนฟุตบาท
โอเค ชอบเหมือนกันนะ ชอบวิทยุเก่าๆหนักหนักหนักนะ คนแก่บ้านนอกอะดี
เปิดพี่เปิดใหม่ได้
มันไม่หายดีนะ เอาไว้ทีไรให้คนแก่ไปหายทุกทีฮะเอาไว้ที่นาฮะ
ลืม
เรียบร้อย
นี่หมุนนะเนี่ย
ลืมไว้ที่นากลับบ้านทีก็หายแล้วไม่ต้องมาถามแล้วฮะ
หมุนเนี่ย
ซื้อให้ไปเครื่องมัน400สองลำโพงใหญ่
เหลือละ แต่เสียงไม่มา
โซนี่ตัวเก่าอ่ะ อยากได้โซนี่เองนะ
ตอนนี้ก็ไล่ตัวออกละ
นี่ก็หูโซนี่หูโซนี่เท่าไหร่หนุ่ม
โอ้โหตัวนี้50 บาทครับ
40ว่ะเนาะ
ได้50จริงที่นั้น้
โอ ยเอาไปให้40ให้คนเอื้อนะ
ซับ
เอา
ขึ้นอยู่กับซับได้แหละ
ซับแล้ว
ก็ซับเป็นค่าแขกไป
โอ้ถูกว่าใจชอบโซนี่นะ
นี่ จะเอาราคาพิเศษหรือราคาปกติครับ ราคาปกติ50ถ้าราคาพิเศษ60
บวกเข้าไปเลยเนาะไม่ต้องกินน้ำแล้ว
โอ้โหฟังโซนี่เลยไหมโอ้โหนี่โซนี่แท้เลย
มันก็ไปใส่ยังไงฮะ
โอ้ดังอึ้งเลย
ลองเสียบฟังก่อนนะฮะเผื่อมันดัง
ซับแล้วมาที่ซับแล้วคนนี้
อ๋อนุ่ม
ข้างเดียวป่ะ
พี่ซื้ออะไรเนี่ย
นี่ไงหูฟังไม่ต้องหรอก
ราคาพิเศษนะพี่เขาเอาราคาพิเศษ
มันจะไปใส่ ฟัง เพลง เครื่องเสียงอะฮะ ก็ชอบมันนะฮะ
อ่ะ
เล็กๆดี
JVC
ดูตัวซับ
ซับแล้ว
โอ้แว่นหล่นครับพี่นั่นแว่นพี่ป่ะ
ซับกันไล่ไฟ
หรือว่าแว่นใคร
นะ เขาวิ่งอยู่ไหน
อ๋อ
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ปลั๊กต้นไหน
ปลั๊กมันหายไงพี่
ปลั๊กที่ตูไม่เทียบ
ใช่
โอ้ย นี่ช่างเสร็จมันเยอะแล้วนะเนี่ย
แบบนี้เขาเรียก unplug นะพี่
อันนี้ผม
เอาปากครับ
<laughs> เป็นแบบ acoustic unplug ไง
อะไรอะ
ไม่เสียปลั๊ก
เป็นไรครับแอมอ่ะ
นะวิทยุ
เนี่ยไฟขึ้นเลย
อ๋อ
ผมก็จะไป
อย่างเงี้ยที่ว่าใหญ่ๆเนี่ย
มันหนักๆดีให้คนแก่
ครับวันนั้นผมก็ซื้อเป็นเครื่องแต่ชอบเครื่องเล็กแต่ว่าตั้งโชว์นี่มันตั้ง30 ปีแล้วเนี่ย
ลูกตอกนี้
โอ้
ขอดูหน่อยชัดนะ
แก่ผมยังไม่เกิดเลย
วง
ถ้าคนแก่เขาชอบอะไรรู้สึกว่าหนักๆก็บอก
พาราเมา
คนนอกคนชอบเป็นนั้นน่ะนะ
พาราเมาพิกเจอร์เลยนะ <laughs> ค่ายหนัง นี่ระบบ DTS
มันน่าจะได้
ถ่ายชัดๆหน่อย
ต้องรีโมท
นี่ชุด 1,500 เองนะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรนะ
แค่กรอบไม้ก็โอเคแล้วนะ 1,500 ทั้งหมดอะพี่
แต่ให้มันตรงรุ่นใช้ได้ทั้งนั้นแหละ
ทั้งหมดเลย
ใช้ไม่ได้แบบ
ผมว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่ให้ผมลงคลิปแล้ว <laughs> งานนี้เดี๋ยวมีคนเอาเนี่ย
เข้าใจนะถ้ามันไม่ตรงรุ่น แต่ถ้าเป็นใหม่ๆเข้ารุ่นเก่า
1,500เนี่ย อันนี้แกบอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้
เดียวกันนะ
ไฟติดแต่เล่นไม่ได้ก็เอาไปซ่อมเองไม่ซ่อมก็ได้เอานี้ไปใช้กับชุดอื่นได้เลย
ไม่ได้ก็ถ้าเป็นซัมซุงแล้ว
เออครับ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งลูกเนี่ย
เยอะมาก
ครับ แจมยังไม่มีซับ
นี่เป็น sub ไง ใช่แล้วก็
มีกระแจมกันเลยเนี่ย
ฮะ ไม่มีต้องใช้ amp ไงต้องใช้ amp ที่มันมี sub
อย่างนี้
แต่ลำโพงสวยนะ เคทาวเวอร์
ตายแล้วแต่วิทยุหนักไปเครื่องเลย
ส
เออ อะไรคนแก่
ีครีม
เอามาอยากจะเอาจริงเหรอฮะ มาแล้วซื้อไปทิ้งไว้นาเรียบร้อย
เยอะแยะนะฮะตรอกครุฑนะฮะ ร้านพี่เบิร์ดนะฮะมาชมได้นะฮะเปิดทุกวันพุธ นะฮะ ทุกวันพุธนะฮะประมาณนี่แหละช่วงนี้แหละ สายๆนะฮะ8 โมง 9 โมง 10 โมงลูกค้ามาเลือกเยอะนะฮะของแกเยอะแยะไปหมดเลย ก็ได้นะฮะนี่แกลองซับกันอยู่ มีเยอะนะฮะ เนี่ยโอ้เสียงนะฮะลองเสียง
จะแจ้งต้องเบรก
ก็มาดูกันนะฮะมาดูกันได้ รถเยอะนะฮะเนี่ยฮะ
สองตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไปแล้วล่ะเนี่ยงานนี้
สองตัวนี้ไม่ต่อ
เรียบร้อย ไอ้ที่เปิดนี่คือ 6,000 หรือ 8,000 นะพี่
ใช่ครับ
8,000 หรือ 6,000
8
8นะอ๋อตัวนั้นนะ4 ดอก
อะไรฮะ
ยัง
ยังครับ
เอาแล้ว เอาแต่ลุงเขาจะเอาแล้ว
ลุงเอาใช่
ฮะลุงเอาเลยเหรอ <laughs> ป่ะ ลุง เปิดติดปุ๊บลุงเอาปั๊บเลย
ลำโพง4ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ซับลงนะฮะ
งานไปกู
โอ้ย ลุงแกยังไม่ฟังอะไรเลยฮะ
เก็บสาย
ก่อนผมปิดเครื่องก่อน
นึก
นี่ไง
แค่ intro แกก็เอาแล้วนะ
สวยด้วยนะ
ไฟ 110นะ
เรียบร้อยแล้ว
นะ
110 ใช่ครับไฟ 110
พอดีเลยจะเข้าแขนนะ
บอกให้ละเอียด
แต่ซื้อตัวมีตัวแปลงมาแปลงไอ้ตัวแปลงทดอ่ะในบ้านหม้อมี
มันเหม็นไงแล้วมันก็
เอา 120แล้วก็ตัวนี้มาเสียบเป็น110มันมีขายอยู่ครับ
ยุ่ยด้วยขาด หัวหลุด
เอาอะไรนะ
ไฟ 110ทั้งซับทั้งตัวเล่นเลยนะ
ซื้อมาแปลงลูก
เอานี่ไงหม้อแปลงแล้วก็เอาไอ้ X10 อ่ะไอ้ปลั๊กแยกไปใส่อย่างเงี้ย
เพราะผม
เนี่ยมาแปลงเนี่ย
นี่อย่างเงี้ย
ใช้หม้อแปลงเนี้ย พ่วงกับไฟ110อยู่ ก็คือมันอยู่ลักษณะเนี้ย เนี่ย ก็คือนี่เป็น Bose เหมือนกัน เพราะแปลงนี้ Bose 110
อ๋อ Bose นี่พี่ก็ให้เหรอตัวนี้
ให้เหมือนกันเพราะมันเป็นตัวนี้
โอ้ให้ โอ้ดีนะ
12 โวลต์12 โวลต์นะ
ใช่ครับ12 โวลต์
มัน 12 โวลต์อยู่แล้วพวกเนี้ยแปลงออกมา
12 โวลต์ ส่วน
หม้อแปลงไฟบ้านเราก็ได้
สาย ก็เป็น Bose อยู่นะ
อันนี้220ได้เลยป่ะ
ไม่ 110
ไม่ได้เลย
ถูกถูก
อ๋อต้อง 110ใช่ไหม
110
110
เข้าไปก็ใช้ได้แล้วสายของมันเลย
อย่าเพิ่งไปเสียบ220นะฮะไม่เลย
อย่าเพิ่งไปลองนะเราไปซื้อตัวแปลง
ต้องไปซื้อหม้อแปลงก่อนนะ
มาแปลงไป110ก่อน
คือต้องบอกก่อนไงเดี๋ยวพี่ไปเสียบ2
ใช่ใช่ใช่
ไปเสียบปุ๊บ
เดี๋ยวไปเลย
มันก็อยู่ลักษณะ
นี่ยังไม่ได้อีกลำโพงอีกสองตัวยังไม่ได้เสียบ
ใส่ก็บึ๊บเลยนะ
นี่ลอย
พี่เอาผมถอดให้
เดี๋ยวกลัวเผลอไปเสียบ220ก่อนนะ
แต่ต้อง
ซื้อหม้อแปลงไปแล้วก็เอาไอเนี้ยไปเสียบหม้อแปลงก่อน แล้วก็ทางปลั๊กก็เสียบได้เลยเนาะ เป็น110ไปหมด
เนี่ยเข้ามาดูก็ได้ครับอันนี้เขาทำแบบนี้ คุณลุงเข้ามาดู
มาไปผมโอเค
ซีดีมันไม่อ่านหรอใช่ไหม อ่านครับ
ใช้ได้หมด
ซีดีอ่านอยู่ ซีดีก็อ่านนะ
มาแล้วใส่กล่องให้มา กล่องเรามีอยู่อันนึง อันนี้
ก็8,000ไปแล้วเหลือ6,000นะพี่นะ จะเหลือ
สายก็ยังเป็น Bose อยู่นะ
แล้วจะเหลืออยู่ไหมเนี่ย
สายต่อเป็น Bose 6,000ใช้ได้ป่ะ สายต่ออยู่ ต่อไม่มี
ถึงเจ็บเลย
สายมันก็เป็น Bose อยู่เป็นสายเนี่ย
โบททั้งชุด